아쉽다. 사랑해.
สลาเค
이제 올라가 있어.
อุ้ย
이제 제 방 소개를 끝냈는데 창문을 이제 이렇게
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
Hey girl. Make 'em whistle like a missile. Bomb, bomb.
สวัสดีจ้า
สวัสดีฮะ
เจอกันอีกรอบแล้วสำหรับติ่งหลังรถนะครับ วันนี้เรามาเจอกันแค่2คน เพราะว่าเราเลี่ยงการพบปะกับคนหมู่มาก ก็คือไม่มีคนคบแล้วเราอยู่กันแค่2คน วันนี้เรามา reaction TREASURE Map หลังจากที่ไม่ได้แบบอัดมาซะยาวนานกันเลย รอบนี้กลับมาเหมือนเป็นการรีรันอีกรอบหนึ่งเพราะว่ารอบที่เราอัดแค่33เนาะแล้วก็ขยับไปที่36เลยไปเป็นตัวเป็นซีรีส์เลย รอบนี้เราก็เลยมาตามเก็บ 34 กันว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้าง 34 นี้ไอกูบอกว่าพูดถึงเรื่องของหอพักใช่ไหมเป็นเปิดหอพัก
หอพักน้องสมบัติ
เด็กสมบัติจริงๆอ่ะเราไปดูหอพักของน้องๆหลายรอบแล้ว เพราะตัว TREASURE Map ที่ทำมาเนี่ยมัน
มันก็มีพูดถึง
เห็น ถึงหอตั้งแต่น้องตื่นนอนนะอะไรอย่างเงี้ย
ก็ อ่า
เยอะมากมายรอบนี้มันจะเป็นยังไง
ก็ ไม่ก็มีการน้องเปลี่ยนแบบ เปลี่ยนหอไปไหมเปลี่ยนรูมเมทเปลี่ยนอะไรอย่างงี้บ่อย
อืม 10 โมงเปิดด้วยจีฮุนเหรอ
เฮ้ยจริงฮุน
โอ้
สโนปี้กับอีหมูน้องหมี
กับมีคลาส
หมีเขา
대부분 다 2학기일 거고 이 단원을 배울 때쯤은.
<laughs> จอง <chuckles> จองอูเรียนออนไลน์
안녕하세 요. 여기서 시험을 보고 온 도영입니다.
อืมเพิ่งกลับมาจากซอ
Hi. 너 너무 쌩얼인가? 마시형을 한 번에 깨우는 방법을 알려드릴 거예요, 여러분.
ถ้าเป็นเจไลน์ก็คือถ้าไม่ได้มีงานก็คือฉันก็จะนอน
이제 시험 와서 일어났 으니까
ดึก ตื่นสายเหมือนเดิม
저희가 슬슬 준비를 하고 점심을 먹읍시다.
นี่มาเห็น
자, 이제
อันนี้ละ
우리들의 요리 실 력을
เห็นตั้งแต่ตื่นนอนของแต่ละคนอีกแล้ว
보여 주겠다. 빠밤. <laughs>
น่าใสกันจริง
안녕, 트레저 메이커. 내가 오늘 맛있는 점심 해
อ่า
คิดว่าเราตื่นเราจะแบบหน้าอย่างนี้ไหม
줄게. 우와, 나 진심 계란 하얀 색깔 처음 봐. 넌 다 갈색이었어? 오,
ชอบความ
저 하얀 색 계란 처음 봐요.
มีห้องโถงกลางแบบ ห้องครัวรวมอะตั้งแต่สมัยจองอูเหรอ
너무 방 금 일어난 포스 아니야?
อ๋อไม่ใช่
어, 뭐야? 야, 너 계란 흰색 처음 보지? 무슨 계란 이야?
จองอู
ใช่ไหม
나 처음 본데 이거 계란 흰색? 이걸로 놀리면 저희 아파트 막 이름
จองอ
너무 뜨겁 쓰긴 해.
ู
뜨겁쓰긴 해.
โดยองอ๋อหอน
야, 드디어
สี่คนนี้อยู่ด้วยกันนะ
있어.
อ่าอ่า
그 분량 뽑는 거 좀 하고 있어봐. 오케이, 오케이. 또 우리 형님들이 이렇게 맛있는 밥을 만들어주는 우리를 응원을 해야 되겠다. 도영이 형식 분량이다. 도영이 형식 분량. 우리 형들이 이런 맛있는 음식을 만들어주니까. 요리하는 남 자 요상남이네요.
มีความเป็นแบบ ระเบียบเรียบร้อย
노른자만 빼는 이 스킬 뭔데?
อ่ามีความเป็นแบบสะอาดสะอ้าน อือหือ
하나하나 반응 해주네요.
เป็น
당연하죠.
พ่อครัวของ
สีผมน่ารักมากเลยอ่ะ
ก็คือเท้าเอวเท้า จองอู
오, 들어갑니다.
อ่ะ
들어갔어요.
ข้าวที่ผสมไข่
อ๋อ
ข้าวผัดอ๋อ
아니 혹시 두 분 대결이신가요 오늘? 신혼부부인데요?
ข้าวใหม่ปลามันต่างหากข้าวผัดปลามันข้าวใหม่ไม่ใช่
깜짝 놀랐다니까.
เหมือนแกงกะหรี่อะ
เออแกงกะหรี่
이야.
แข่งกันเหรอ
아, 진짜 그거까지 한다고?
มีเทียนด้วยเทียนหอมต้องเข้าแล้วหนึ่ง
<laughs> 대박인데? 제발!
ข้าวอือหือ
100일 동안 먹으려면 맛있는데? 진짜 이거 무인도에서 100일 동안 먹으려면 진짜 다 먹을 수 있을 것 같아요. 여러분들 이게 절대 거짓말이 아닙니다.
โห อวยมากเลยว่ากินต่อ100
한번 해보세요.
วันยังได้
จะทำยังไงก่อนเถอะ
나중에 지훈이 형이 해줄 겁니다, 여러분. 시국이 좋아지면 100분 추첨해가지고 트레저랑 같이 찍은 거예요.
อุ๊ย
100 คนกินข้าวผัดกับ TREASURE โอ
그러나 빨리 왔으면 좋겠네요. 이 밥들의 이름을
เค
ได
지어.
number one
้
네. 놀이 보고 저리 봐도 밥.
ไม่กินข้าวผัดอะไรเป็นแบบส้มตำกับ TREASURE
เออ
출발하겠습니다.
อ่านได้
อันนี้ห้องจีฮุน
제가 제 방인데요.
อ่า
이거 Junkyu 저랑
ชอบไฟที่มันอยู่ใต้เตียงมากเลยอ่ะ
이케아 갔을 때 기억나요? 그리고 이 옷 제가 그때 YG 오디션 봤을 때 입었던 옷이에요.
ซื้อ Shopee ก็ได้มีหลักสิบเอง
사이즈도 작아요. 키가 한 8cm 이상 컸기 때문에
อ๋อมีเสื้อแบบ ออดิชั่น YG
나 앨범 스피커 위에
โธ่
이제
อัดยายซื้อขนมยายก็คือต้องมีบัม
그때 빌보드 코리아에서 인터뷰했을 때 기뻐가지고 제 사인도 해놓고 갖고 와서 벽에다 걸어놨어요.
อ่าบิลบอร์ด เพิ่มความฮิต
우리 엄마가 준 빼빼로. 스맵 추석 특집에 찍은 사랑. 트레저맵에서 최초 공개하는 박진이 갖고 있는
โพลารอย
폴라로이드 사진.
ด์
이런 사진 찍는 거 좋아하거든요.
โอ้โห
못생긴 얼굴은 블라인드 처리 부탁드리겠습니다.
อื ม ใครจงอูเหรอ
재혁이랑 요시랑 정한이랑 현석이랑.
อ่าน่ารักอย่าง
이거는 보이. 이거 사랑의 자켓 찍은 사진. 헬로 82에서 이게 음대
แย่ อืมเด้
마이 트레저 때 찍은 사진. 시즌 그리팅 때 발리 갔을 때
เก็บไว้หมดเลยเหรอ
완전 대박인 거. 제가 보석함 때
อ่าเก็บทุกสิ่งทุกอย่างไว้
세미파이널 때 팀 정하기에 썼던 소중하잖아요.
อืม
아, 제 방은 LED 조명이 있는데요. 불을 끄면은 제 방은 빨간색이에요.
เนี่ย
อ่า
내가 아직도
โอ้ย
박지훈으로 보여. 안녕.
อันยองห้องคุณชายโดยอง
트레저 메이커. I love you. 제 뒤에는 제 방이 있는데요. 바로 소개해드리죠.
ต้องขอห้องตัวเองเหรออ๋
와우, 제 방입니다.
เป็นไฟสี
อ
일단 여기는 제 침실입니다.
ม่วง แต่เป็นน้องมีสองชั้น
천장을 바라본 시점에서 찍어드릴게요.
อ๋อน้องทอช
제가 여기
ตัวไม่ได้เล็กนะตัวปานกลาง
เออ
어때요?
ตัวปานกลางก็ตัวเท่านี้ปะ
의 자에 앉으면요.
ไม่ใหญ่กว่านี้เยอะ
제 시 점, 도영이 시점에서 키보드, 마우스. 이 책상의 비밀이 있어요, 여러분. 아사히 형이 썼던 책상이었고 마시오 형이 썼던 책상이에요.
อ่า MacBook ป่ะ
보시면은 다 우리 형들 추억들이 있어요.
iMac ใช่ป่ะ
다 아사히 형이 낙서해놓은 그림,
ใช่จ้ะ มัช
마시오 형.
เมลโล่
여기서 마시오 형과 아사히 형의 힘을
อื ม
그대로 물려받아서
Apple ต้องเข้าแล้วหนึ่ง
열심히 파이팅 하겠습니다. 정규 앨범 곡 소개할까요? 절대 안 나겠지 이거. 웃을 때도 예뻐 난. 바이바이.
อืม
อยากมีห้องอย่างนี้จัง
자, 여러 분들
ต้อง
제 방 소개를 하도록 하겠습니다. 뭐 별거
อ่า
โอ
없어요, 여러분.
้ นี่เหมือนเป็นห้องเลยอ่ะไม่ใช่เป็นหอแล้วอ่ะ
침대, 냉 장고
ก็
끝입니다.
เพราะมันไม่ใช่เป็นเตียงสองชั้นอ่ะเออ
เป็นส่วนกลางใช่ก็แบบ
자,
YG ให้อิสระมากขึ้น
นี่เนาะ
여러분 조명이 이게 어떻게?
ตู้เย็นเหรอ
오케이.
ใช่ตู้เย็น
짜라짜라 짜 짜짜짜짜라짜
ตู้เย็นน่ารักจังเลย อ่า
짜라짜 라 짜
มีตู้เสื้อผ้าไหมเนี่ย
มี
둥 띵 둥 띵
อืม
방에서 자랑할 거리 딱 하나인 냉장고를 소개해보도록 하겠습니다. 이렇게 물들이
อ่า
잠을 자는 공간
ชาต้องเข้าแล้วหนึ่งสปอนเซอร์
그 이 상 그 이하도 아닌 것 같아요. 자, 안 녕하십니 까.
อื ม
제 방입니 다.
อืมห้องมาชิ
여기에 스누 피가 그린
ระเบียบมาก
สนุปปี้อือหือ
거, 제 가 산 거, 조명, 노트북, 키 보드, 소파가 있
키 보 드
โอ้ยชอบโซฟารูปตัว
습니다. 사 실 작 업을 많 이 해야 되
L สนุปปี้
อืม
는데 좀 아 이디어 가 안 떠올라요.
น้องน้อง
열심히 할게요, 작업. 그림 그릴 수 있는 공간입니다. 여기 스프레이,
ดูดิ
โอ้โห
그 컬러 스프레이,이 것도 그림 그릴 때 써요.
คนอะไรจะวางเป็นระเบียบได้ขนาดนั้น
제가 그린 거. 이게 제일 마음에 듭니다.
พี่จีก็คือต้อง
먹을 거 여기도 다 옷이에요.냉장 고 있고요.
ภูมิใจในตัวน้อง
เออ
넘어갔 어요. 뭐 여기 는
PMO Collection วางเรียงเป็นตับ
뭐 많고요. 화장실 있고 샤워실도 있어요.
แต่ห้องนี้ดีมากเลยเนาะ
방을 여기 옮겨서 아직
อ๋อเตียงอยู่ข้างบน
다 완성 되지 않았어 요.
อืม
เตียงอยู่ข้างล่าง
나중 에 더 룸투어 할 수 있으면 좋겠어요. 다음에 봐요.
ดูเสื้อก็ยังวางแบบ
โอ้
와 대박! 와 대박! 예. <laughs> 자, 여러분 이게 이제 요즘 집콕하는데 꿀 아이템이랍니다. 프랑스 자수예요 이게. 보면서 시작합시다.
มันฝรั่งเหรอ
네. 이게 진짜 좋아요. 약간 마음의 평화 약간 이런 느낌인가?
ทำอะไรอะ
ต่ออะไรอะ
이 바늘이 이게 맞나 이게? 이런 시작도 못하는데 내가 이거 과연 할 수 있을 까?
ลอยได้ ทำอะไรปักอะไรกรรไกรตัด
과연? 와, 마음에 화를 돌려줘요.
ไม่เราต้องใช้น้ำลายป่ะ
우리 츄에 분 들은
ที่แบบตอนเด็กๆแล้วก็
이거 잘하시겠지? 잘하시는 분 들은 좋아요 눌러
ทำให้ยายบ่อย
ใช่
주세요.
ร้อยมาลัย
하나, 둘,
ๆอ๋อ
셋.
บ่ายสอง
자, 우리의 속도는 해야 할 게 있어.
อันนี้ห้องซอกป่ะ
준규야.
หรือห้อง
네? 우리 준규가 한번 3분 TREASURE 만든 적 있지, 사이랑. 그죠. 시즌 2 타이틀 사운드를 만들 거야.
오! 저는 딱 생각나는 게 그거예요.
TREASURE
바로 그냥 확 목소리가 들어가든가 막 Treasure Map.
아, 앞에 나레이션 느낌을 뭔가 해야겠다.
그래도 되고.
오! 그러면 Treasure Map으로 상행시.
เสื้อสีชมพูตัวนี้ก็คือมี 7 วัน 7 สีไม่ใช่ 7 สี 7 ตัว
하나 둘 셋 트.
Treasure Map과 함께하는.
โอ้โทรหาจองอู
Lazy Lake. 끊어. 너 뭐해? 너 진짜 뭐해?
아쉽다 정우야, 아쉽다.
사랑해.
ซาลาเค
아, 정원이도. 정원아, Treasure로 삼행시.
ช่วงวาน
알겠지? 둘, 셋, 트. 트름을 했다.
ผมเลยออกมา
재혁아 하나 둘 셋 트.
틈에
하나 둘 셋 레.
레저 스포츠 갈래?
뭐야? 하나 둘 셋 저.
저질.
잘가.
뭐야?
자, 도영아 하나 둘 셋 트.
โอ้โห
하나 둘 셋 레.
사실 자고 있었어요.
โอ้โหกวนน้อง
알았어. 하나 둘 셋 레.
우리가 이렇게 센스가 없었어요.
เหนื่อยเนอะ
Treasure를 그냥 들어갈까? Treasure와 함께 나는
1차원적으로 그냥 그렇게 가야 될 수도 있어.
네, Ready for action 딱.
오! 좋은데? 찾으러 가자. Map이니까.
찾으러 간다 느낌. 아직 우리도 저기에 뭐가 있는지 모르겠지.
Treasure와 함께 달려. Ready for action, let's go.
ก็คือ intro ของ Treasure Map ใช่ไหม
이거 좋은데 이거?
좋다. 오케이, 가사 됐다.
เนื้อเพลงมันมีว่าเนื้อเพลง
อู้อู้
เอ้าจบแล้วเหรอ
ไม่
ตกใจ
아, 좋다. Treasure와 함께 달려.
Ready for action, let's go.
저 보물을 찾으러.
TREASURE ก็คือกล้องซ่อนเต็มไปหมด
요시야 한 말씀
1 2 3 4
첫 데뷔를 심지어 Treasure Map 오프닝으로 하게 되었는데.
저는 아직 아무것도 아닌데 저한테 그런 역할을 시켜주셔서 너무 감사합니다.
<laughs> 와. 안녕하십니까, 현석입니다.
อ่า
자, 이번에는 제 방을
ห้องซอกคือ
소개시켜드리도록 하겠습니 다.
วาไรตี้มากเลยนะ
자, 여기 는
อ๋อไม่หอดใบบัวบกบ่
제 간식거리를 포함 파티션 다
ใบบัวบกอะไร
제가 지금까지 촬영을 다니면서 이제 비공개로 찍었던 공개하지 않은,
อ่า
네, 보시면 은 네, 뭐 많죠.
จะไปแต่งห้องแบบซอก
네, 재혁이가 갑자기 제 가방에 뭐 넣더라 고요.
ดูดิเห็นบอลมันกุ๊กใหม่พร้อม
그래서 형 힘 들 때 봐 요 하면서 이렇게 넣는 거예요.
ต้นไม้เขาเรียกใบอะไรนะ
게임하는
ยาย่าน่ะ
쪽입니다. 네, 여기 칠리가 이렇 게
เอ๊ะ
อื
있습니다. <laughs> 야자수와
ม ตัวใหญ่อยู่นะ
좀 단촐하게 제 유니폼들이 어디가 있느냐. 제 유니폼들이 안 보이죠, 여러분? 어디를 둘러봐도 없어요. 짜란
อ่า
옷장 여기랑
ตู้เสื้อผ้าพอเหรอถามจริง
여기가 이 제 제가 항상 옷을 입어보 고 공부하고 노는
มีเครื่องปรับอากาศเครื่อง
저의 옷 랩이죠. 제 사진 보셨다면 아실 거예요. 제가 항 상 이 학교 에 서
มุมถ่ายรูปหน้ากระจก
사진을 찍었지 않습니 까?
everyday every night ลาทาทา
제 삶 의 시작과 끝을 이 베란다에서 하고 있습니다. 아, 이렇게 보면 살짝
อื
정리 안 된 것처럼 보일 수도 있는데, 아니 아직 좀 정리해야 되는 건 맞는데.
มเออมุมนี้ดีว่ะ อัลบั้ม
그러면 제 방 송은 여기서 끝 마치도록 하겠습니다.
อัลบั้มพี่
자, 하나, 둘, 셋, 드하.
ทุกคนนี้อยู่คนละห้องกันแล้วใช่ไหมไม่ได้นอนเป็นรูเมทกันแล้วใช่ไหม
사소 한 거 하 나 까지 모두
ๆห้องเดียว
เหรอ
다 보여드릴 예 정이 니 까
ห้องเดี่ยวสี่ห้องแต่ละหอ
준비하 세요.
เพราะก่อนหน้านี้แต่คนแบบ
얼마나 재밌 을
อ่า
อยู่ในห้องด้วยกัน
지. 문을 이렇게 하면요, 1 인칭 시 점 보여 드릴게요.
เอา ขายได้หลายก็ต้องได้ค่าห้องแล้ว
이렇 게
ขายบัม
꽤 아늑하죠?
โอ้โห
딴딴 거울 속 의 제 모습.
อ๋อ ขี้โกงจังขนาดบวมยังดูดีหน้าบวม
여러분 보이세요? 볼이 이만큼 들어가요. 얼굴을 체크하는 곳입니다. 근데 여기가 엄마가 만들어주신 공간 이에요.
แม่ทำให้ทุกอย่าง
저희 엄마가 오셔서
<laughs>
이게 사람 사는 방이냐고
นี่มันห้องมนุษย์เหรอ
침대 하나 책상 하나밖에 없었거든요. 근데 사람이 그럴 수
วงวาน
있잖아요. 도움을 주신 거죠. 그래서 이렇게 만들어 주셨어요. 원래 거울도
อ่า
없는 방이었어요. 거울은 휴대폰으로 보면 되잖아요. 이거 다 엄마가 <laughs> 해주신 거예요. 이렇게 행복하게 잘 살고 있답니다, 어머님. 자, 그리고 여러분, 제 굿즈가 이게 초판이잖아요. 처음 나온 거잖아요, 굿 즈.
เชื่อ
제가 이 초 판을 몇 개 갖고 있는지 궁금하실 거예요.
ภูมิใจมากกับเสื้อสีชมพูนี่
아, 우선 제 핑크. 이 친구도 구하기 어려워요.
อ่า
4개밖에 없나? 저희 총 초판이 6개 나 왔지 않아요?
เสื้อหกตัว
우리 드립이 최애 바지. 아, 이걸 소개 안 할라 했는데 큰일 날 뻔했네. 여러분, 이게 뭔지 아십니까? 어?
อ๋อ
움직였나? 아, 내가 흔들고 있구나. 아, 우리 100일 된 날. 우리 <laughs> 앵두.
อ๋อน้องแมว
저 닮았지 않아 요? 약간? 말 안 듣게 생기고. 우리 루비님. Bring like this. 그리고 마 지막 제 침대.
แบงไรเดช
이렇게 초라해 아, 정리를 안 했구나. 아니, 뭘 이렇게 리얼 리티하게 찍 어 야 많은 분 들이 재밌어 하세요.
ก็คือมีตุ๊กตาน้องทรัชทุก คนในห้อง
อืม
저는 이렇게 자요. 이렇게. <laughs> 재밌다. 잘 잤어. 안녕하세요.
อีกแล้ว
오랜만.
เสยผมแน่นอนเลยเนี่ยนะ
하루토입니다. 오늘은
ยาสีผม
หนุ่มแว่น
เออ โอ้น้องชอบจริงจังมากเลยเนาะ
거기가 있는데 좀 더러운데?
น้องรู้ๆนะ
รู้ๆเหมือนก้อนเมฆอะ
ใช่แบบ
블룸이랑 목걸이랑 목걸이고요.
โอ้โห ความสร้อยโซ่
이거 요시형이 사준 거예요.
ชอบมาก
그리고 여기는
Nintendo.
침대예요.
เกมเมอร์
침대고 이렇게 엄마가 보내주신 후리카케랑
คุณแม่ก็ส่งมาให้
그리고 이렇게 물도 여기 많이 있고 방을 소개할 게 없네. 제 방은 끝입니다. 죄송합니다.
จบแล้วเหรอ
볼 게 없고요.
ก็คือ
ก็คือเป็น vlog ที่สั้นเหมือนพาไปเที่ยวญี่ปุ่น
<laughs> จบ
โอ้ย
สีผมสวย
โยชิใส่สีขาวนี่ก็คือขาวไปหมดเลยนะ
소개하는 시간인데요. 정말 이걸 받았을 때 되게 꿈 같았어요. 자기 음악을 표현하는 걸로 이렇게 사람들이 사랑을 주는 게 되게 멋있다고 생각해요. 지금 그리고 있는 그림인데 자기
อารมณ์แบบ
그림,
아티스트.
자기 안 쓰는 피규어나 안 쓰는 자기 물건들 이렇게 붙였어요. 그러면 제가 항상 작업을 하는 작업 공간을 소개하도록 하겠습니다. 하나, 둘, 셋. 여기 앉아있으면 마치 우주선의 조종사가 된 느낌입니다.
แต่งเองกับโพสเองในห้อง
제가 요새 엄청 많이 패션을 좋아합니다. 꿈이 엄청 많이 있거든요. 패션 쪽으로 유명해지고 싶은, 저작권 부자가
เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์
전시 같은 걸 열고 싶은
ตามรอย
요시였습니다.
ตามรอยพี่ๆในค่ายไปเลยนะลูกศิลปะ
ห้องแจยอก
잘 때 촬영 온다고 해가지고 치운 거
ผมไม่ได้ความสะอาดกับประเทศไทย
보시면 제 침실. 짜잔.
สิงโต
เราจะคิดว่านี่คือตุ๊กตาของเรา
아니에요. 하나하나 보시면 디테일이 있다고.
อันนี้คือตัวขนาดกลางนะ
바지도 제가
ขนาดใหญ่ปะ
많아요. 이렇게 제 좋아하는 향수들도 있고 최근에 저희 형이 이렇게 아이패드 사줬어요.
ขายของเลย
아 그리고 이거 정원이가 생일 선물 언급 안 해줘서 서운하다고 했던
อะไร
제 방의 유일한 자랑거리. 예전부터 뭔가 이런 박스
ไม่สามารถทิ้งกล่องพวกนี้ได้
잘 못하겠어요. 버리기 아까워서 이렇게 하나하나 쌓아뒀던 게 지금 이렇게 멋진 디자인으로 제 최근에 산
สั่งของออนไลน์
멤버들이 보고 엄청 놀렸던
บินนี่
นี่อันนี้ตัวใหญ่
마무리해보도록 하겠습니다.
ลาอู
둘, 셋, 안녕.
อันยัง
นี่ตัวใหญ่ ตัวเล็กอยู่ข้างๆเมื่อกี้เนี่ย
안녕하세요 여러분.
ตัวเล็กมันยังไม่ถึงไม้บรรทัดหนึ่งเลย 26 เซนเองเลยเป็นห้องที่เป็นมินิมอลมากเลยเนาะ เป็นแบบ
แบบใช้พื้นที่ได้ครบ
เออเป็นห้อง earth tone อ่ะ
멤버들 찍거나 뭐 분변 찍거나 그러고 있습니다.
ทุกอย่างคือสีน้ำตาลสีอะไรเนี่ย
ต้นไม้ปลอม
이 바지는
มีผมรองเท้าแต่ก็สวยอะ
바지도 도와줬습니다. 이 플레이어
ดูตีดไปไหน
있고 블루투스 스피커.
ที่เราลุงทำ room tour ห้องเราปะ
옷들이 있고요. 짜잔.
มาดูรองเท้า
ดูสิ โอ้ยแล้วน้องมาอยู่เป็นตรงนี้
เรามาเฝ้า ดีอ่ะ
닫겠습니다. 이거는요.
โจ๊กเกอร์
อาซาฮีให้มา
เกือบจากข้างในเพราะว่านี่ไม่เกือบจากข้างนอกนะบอก
이것도 엄마가 생일 때 보내주신 그림입니다.
ความฮิป
이거는 작죠? 이거는 이 유니폼은 제가 초등학교 3학년 때 그 뭐지?
น่ารักอะ
발로 공을 차는 거 있잖아요. 위로.
แล้วก็ปลาฉลามที่ซื้อจากอีเกียตอนที่แมปก่อน
했거든요. 그래서 제가 진짜 열심히 해가지고 아빠가 사주신 그런
เออน้องปลาฉลามยังอยู่
추억이 많은.
แต่เตียงเล็กมากเลยเนาะ
괜찮죠?
เตียงเขาแบบเป็นเตียงนอนแบบเตียงนอนอะ
나다 내가 왔다. 내가 왔다.
หน้าใสอะไรเยี่ยงนี้ลูก
누구 방일까요?
จอโค้งนี่เล่นเกมแน่นอนเลย
อุ้ย
이곳은 정한이의 방입니다. 제가
แต่ก่อนน้องเป็นเตียงเดี่ยวอย่างนี้แล้วก็จำได้ที่ตอนเรียนออนไลน์อ่ะ
정말 꼭 자랑을 하고 싶었습니다.
เป็นที่นอนแบบนอนคนเดียวตอนนั้นอะใช่ป่ะตอนนั้น
지금 숙소랑 달라진 게 뭐냐면 일단 크기가 엄청 달라졌어요. 일단 지금 이렇게가 독방이에요.
กว้างเหรอนึกว่าแคบกว่าอัน
เออ
หรือว่าเป็นเตียงมันใหญ่ขึ้น
있습니다. 네, 그리고 이야, 이게 뭘까요?
กระทะไฟฟ้า
있는 그런 도구입니다. 그래서 제가 아예 방에서 나오지 않으려고 아주 만만히 준비를
20จะอยู่ไงอ่ะ
그리고 제가 요즘에 엄청 많이 챙겨 먹는 게 있거든요. 이건데 엄청 맛있어가지고 하루에 한 5개 이상 먹고 있습니다.
아하란.
근데 여기 보시면 이제 제 친구가 있거든요.
비타민
내 친구. 야, 일로 와. 인사해.
ขายของเก่งมากโฮดองก็คือ
앞으로 트레저 메이커 분들에게 하고 싶은 말 있어요?
น้องมีฟันเดียวฟันน้ำนม
착한 친구고 좋은 친구예요. 항상 응원해주시고 감사합니다.
이제 올라가 있어.
อุ้ย
네, 이제 제 방 소개를 끝냈는데 창문을 이제 이렇게
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว น้องนั้นจะออกจากอันห้องไปแล้ว
อ่
짜잔. 저는 옷장을 따로 두지 않습니다.
ห้องเย็นดำก็
방은 그냥
ชอบห้องชอบแบบพอมันเป็นเตียงเดียวมันดูเป็นแบบเป็นค่อยคุ้นชินหน่อย
그림들이 있습니다.
เป็นเหมือนเป็นคอนโด
ชอบแบบมองเห็นวิวแล้วแบบประมาณนั้น
น่ารัก
เย็นดี
가보입니다. 가보. 제 사랑.
นี่ฮอตแบ็คพิง
Junkyu 네컷.
อัลบั้มรุ่นพี่ไง
เราก็จะมีถ้าเรา room tour เราก็จะมีอัลบั้มรุ่นพี่
밖에 없으니까 여러분
มนแคน มนแคนมีอัลบั้มไหม
มี
없네. 자, 여러분 누구게요? 하나, 둘, 셋. 따다다. 바로 우리 호동이.
원래 이렇게 깨끗했나요?
원래 깨끗하죠?
ปกติก็สะอาดนะครับ
또 해야 게 있어요.
뭐예요?
아 그걸 설마 지금 한다고?
진작에 가시긴 하죠. 근데 원래 이런 거 갑자기 훅 들어가긴 해.
근데
갔나? 뭐야?
เกลียดการ acting อุ้ย
สู้สี่สิบละใด
ไม่หมูหวานยังเด็กอยู่เล่นเป็นเพื่อนน้อง
일어나. 오늘 저녁은
อ่า ชอบ ด้านบนอ่ะ อ๋อทำซุปนาเบะ
사실 나베를 제가 만들어 본 적이 없으니까 나베한테 전화를 할게요. 나베 인간
등장해줘라.
อ๋อมาชิโฮมาสงสารมาชิโฮ
มาชิโฮคือพ่อครัว เดจังกึม
ทีมให้กำลังใจ
เป็นจอมนามแห่ง TREASURE
집중해주세요 여러분들.
하나, 둘,
셋.
오픈. 오.
이야. 자 전화 어때? 맛있어?
놔주고. 끝.
아, 진짜 맛있다.
진짜 맛있어요. 진짜 맛있어요. 잠시만요.
하는 데도 있어.
우리 엄마의 김치. 이게 진짜 아 눈물 날라 그래 진짜.
กิมจิ
사랑의 묘약, 사랑의 묘약.
잘 먹게요.
와, 나 이런 거 너무 좋아.
화면 조정 시간. 아니야 각자
하나씩
하나씩 만들자. 화면 조정
เกลียดยูทูบเบอร์
แบตหมด โอ
โอ้้ เมื่อกี้คือดีมากเลยเนาะ
เออ เป็น best ขอ best part เวอร์ชันเต็มมาเลย้
โอ
저는 이제
อันนี้ห้องซางิ
ห้องก็เหมาะแก่กันแล้วมันมองไปเห็นวิวแบบวิวแม่น้ำอย่างเงี้ย
อืม
바이바이. 잘 자요.
จองฮวันคีย์บอร์ดเกมนี่จำได้ ไฟเรืองแสง ให้ใช่ไหม
과연 우리 이렇게 찍은 영상 몇 분 나갈까? 30초.
30초, 30초 나갈까?
จงวูเหรอ
30초 나가면 좋아.
야, 이거 너무 잘해, 너무 잘해.
야, 조심해.
ก็คือเหมือนเล่นเกมขี่
เล่นเกม
치마, 제발. 우와! 와, 봤어? 우와, 나 진짜 히어로인가 봐.
สโนปี้
야, 아, 제발.
อันนี้
말 조심해.
จองอูปะ
ใช่ก็จงอูกับโดยอง
แต่ตุ๊กตาเมื่อกี้เป็นของรุโตะปะ
อันไหน ไม่เมื่อกี้ห้องมาเชโฮ
จบไปแล้วสำหรับ TREASURE MAP EP 34 ไป room tour ห้องน้อง รอบที่3 ล้าน
ก็ไม่เงินก็เปลี่ยนใหม่ไง
ขายของได้เยอะ
ก็คือบางทีบอกเออไม่เป็นขายบ้านไม่เยอะใช่ไหม มาอยู่ห้องใหม่เลยอะไรอย่างงี้
ใช่นั่นคือน้ำพักน้ำแรง
<chuckles>
ของน้องและจำนวนเงินของเราที่ศูนย์ศูนย์ไปให้กับน้อง
ที่พวกเราให้น้องอยู่ดีกินดีมีสุขภาพดี
โอเคถือว่าโอเค ถึงแม้เราจะนั่งกินมาม่า
<chuckles> แต่นั้นก็ที
ก็ตาม
ตน้องอย่างดีนะจ๊ะในเรื่องนี้เรื่องอื่นเราด่าทีหลัง
เราก็จะหาเรื่องด่าเรื่อยๆแหละ YG เป็นเสมือนเพื่อนของเราที่เราสามารถ
<chuckles>
<laughs> หาเรื่องที่จะด่าได้
อ่า
ก็ EP นี้ก็เห็นถึงความเป็นอยู่ของน้องๆ เป็นเหมือนการอัปเดตแต่ละปีแล้วกันเนาะ ปีที่แล้วเราเห็นยังไง ปีนี้ก็แบบมีการอัปเดตพัฒนาขึ้น
มีแบบ
มีการ
ใครอยู่กับใครรู
จัดห้องหรืออะไรอย่างนี้
มเมทอะไรอย่างงี้
ก็โอเค น่ารักกรุบกริบ
ใครมีทักษะในการแบบแต่งห้องอะไรอย่างงี้
นี่ชอบห้องอาซาฮิมากเลยนะ
ห้องอาจจะห้องยาดำอะไรอย่างเงี้ยแบบเนี้ยห้องใครรกอย่างงี้
เป็นดูแบบ
จุนอย่างงี้
ถ้าเป็นเราก็คือ
ห้องอะไรที่แบบไม่มีอะไรโชว์แต่ถือกล้องโชว์แค่หน้าก็พอแล้วอย่างงี้
ก็คือห้องรุโตะ
<chuckles> รูโตะเร็วมาก
ที่ประมาณ 30 วิ
รวดเร็ว
รวดเร็วทันใจ ปิดจ็อบเร็ว
นะจ๊ะ
จุ๊บจุ๊บก็เป็นว่าฝากติดตาม TREASURE Map ใน EP ถัดไปด้วยกัน แล้วเราจะพยายามอัดต่อเนื่องให้เร็วขึ้น
อ่า
นั่นเองนะครับสำหรับช่วงนี้ก็เป็นช่วงแบบโควิดก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะ EP นี้เราไปก่อนนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้า บ๊ายบาย
บายบาย